Record ครับ
ทำไมไม่เห็นมีเสียงเลย
ตรีด
โอเค กราบสวัสดีครับผมโน้ตจาก ZoomCamera ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเลนส์ Sigma ตัวใหม่นะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art นะครับ for Sony นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับ สามสิบห้า จี เอ็ม ที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนัดนางแบบไว้แล้วนะครับ ไว้ที่ช่างช่วย เดี๋ยวเราไปที่ช่างช่วยกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่างช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ
ดัชชี่ค่ะ
เลนส์ Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art นะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ Sigma Art อีกตัวหนึ่งครับ ที่ออกแบบมาสำหรับ mirrorless ขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมมากๆนะครับ เปิดตัวมานะครับในราคาที่ค่อนข้างโอเคเลย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะเรียกว่าถูกกว่า จี เอ็ม พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ในรีวิวนี้นะครับผมจะประกบเจ้า Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art กับ Sony เอ วัน กล้องตัวท็อประดับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับ เอาให้สะใจกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ส่วน Picture Profile นะครับผมใช้เป็น S Cinetone นะครับ จริงๆ มันก็จะมีในกล้องไม่กี่ตัวเนาะเหมาะสำหรับวิดีโอ แต่ว่าผมก็เอามาถ่ายภาพนิ่งนะครับ ด้วยความที่เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เราจะได้เห็นจากภาพ JPEG นะครับที่ผมเอามา insert ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญนะครับในรีวิวนี้เนี่ยผมไม่พลาดที่จะเอาตัว Sony สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม ระยะเดียวกันเนี่ยมาเปรียบเทียบด้วยรับรองว่าในรีวิวนี้ครบจบทุกเรื่องแน่นอนครับ
โอเคครับสำหรับเจ้าตัว สามสิบห้า Sigma ตัวนี้นะครับ เป็นรหัส DG DN นะครับ Art DG เนี่ยก็คือเป็น Full Frame นะครับ แล้วก็ DN เนี่ยเป็น Mirrorless นะครับ เพราะฉะนั้นซีรีส์หลังๆที่เป็นตัว Art แล้วก็เป็น Mirrorless เนี่ยจะทำออกมาได้ค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะว่า for Mirrorless เนาะส่วนเมาส์นะครับที่เขาออกมาเนี่ยมันจะมี สอง เมาส์ด้วยกันหลักๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ อี เมาส์ของ Sony นะครับ แล้วก็ L mount สำหรับ Leica หรือว่า Pana ที่เป็น Full Frame นะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของขนาดนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิมนะที่เป็นตัว ดี จี เอช เอส เอ็ม นะครับ ตัวเก่าเนี่ย บอกได้เลยว่าขนาดเล็กลงกว่าเดิม น้ำหนักเนี่ยเขาจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กรัมนะครับอ่าถ้าเป็นเมาส์ เอฟ อี ถ้าเป็นเมาส์ L เมาส์เนี่ยจะหนักขึ้นประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ เลนส์ไม่ได้ดูขนาดใหญ่เลยดูสินะครับ หรือว่าต่อให้เอาไปใส่กับพวก เอ เจ็ด ซี อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่จนขัดเขินนะในความรู้สึกผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม เนี่ย เล็กกว่าแน่นอนอ่านะครับ จี เอ็ม เล็กกว่า น้ำหนักเบากว่า จี เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ กรัมนะครับ น้ำหนักที่ต่างกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก
ขีดเดียวเองอะ
อ่า
สิ่งที่ผมชอบในเลนส์ Art นะครับหลังๆก็คือเขาใส่ option มาค่อนข้างเต็มเลยนะ นอกจากจะมีวงแหวนปรับรูรับแสงที่ตัวเลนส์แล้วนะครับ สิ่งที่ให้เข้ามาด้วยนะครับนั่นก็คือสวิตช์ปรับคลิกนะครับของวงแหวนปรับรูรับแสง ถ้าเราเปิดเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะเป็นหมุนทีละคลิกนะครับ แต่ถ้าปิดก็จะกลายเป็นแบบไม่มีเสียงนะแบบลื่นๆนะครับ ก็จะเหมาะกับงานวิดีโอนะครับที่ต้องการความนุ่มนวลเวลาปรับรูรับแสงนั่นเองครับ ส่วนปุ่ม เอ เอฟ แอล นะครับหรือว่า Auto Focus Lock เนี่ยก็มีมาให้เหมือนเลนส์ค่ายเลยครับ ถ้าเป็นเลนส์ค่ายเนี่ยจะเรียกปุ่มนี้ว่า Focus Hold Button นะครับ ซึ่งค่าเดิมเนี่ยก็จะเป็น Lock Focus นั่นแหละเหมือนกันนะครับ แต่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ถ้าอยากให้เป็นอย่างอื่น หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือสามารถเป็นปุ่ม เอฟ เอ็น อันหนึ่งได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนสวิตช์อย่าง เอ เอฟ เอ็ม เอฟ ก็มีมาให้ปกติครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ Sony ไม่มีครับ แต่ว่าอันนี้มีก็คือตัวนี้ตัวล็อกนะครับ ก็คือว่าอันเนี้ยนะครับเราเอาไว้ล็อกตอนที่เราหมุนไปที่ auto นะครับ ถ้าหมุนไป auto ปุ๊บสามารถที่จะล็อกได้นะครับขยับไปได้แล้วเห็นไหมแน่แล้วก็ไปหมุนเปลี่ยน F ที่ตัวกล้องเอานะอ่าอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันล็อกใช่ไหมมันก็มากดตัวล็อกตัวนี้ มันก็จะล็อกข้อดีก็คือว่ามันก็จะไม่ขยับเลย แล้ว F เราก็จะไม่เปลี่ยน แล้วเราก็มาปรับปรับเปลี่ยน F ได้จากตรงนี้อยู่ดี
ผมว่าดีนะ เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ถ้าเลนส์ตัวไหนที่ไม่มีมาให้นะครับ มักจะมีปัญหาคือชอบมือไปโดนวงแหวนปรับรูรับแสง แบบไม่รู้ตัวนะครับทำให้ค่ารูรับแสงมันเปลี่ยนโดยไม่ตั้งใจนะครับ
หน้าเลนส์หน้า หกสิบเจ็ด นะครับ ก็หาฟิลเตอร์ใส่ได้อย่างง่ายดายนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของฝานะครับ ดีนะครับ ก็คือเขาทำเป็นบีบตรงกลางขึ้นมาเวลาเราใส่ hood เนี้ย มันก็จะยังใส่ง่ายอยู่ ใช่ไหมอ่าถ้าถ้าเป็นบีบข้างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับอ่าบีบกลางเนี่ยก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Weather Seal นะครับ ก็จะมี Weather Seal มาให้ด้วยเออรอบนี้รู้สึกว่าหนาขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ จริงๆซีรีส์ Art มีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจริงๆ หลาย ๆ ตัวของ ทางด้าน Sigma เนี่ยเขาใส่ Weather Seal มาให้แทบจะทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับ
สุดท้ายนะครับสิ่งที่แถมมาในกล่องด้วยเสมอของ Sigma ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับนั่นก็คือ hood ครับซึ่งยุคหลังๆเนี่ยมักจะเปลี่ยนเป็น hood แบบที่มีล็อกแล้วก็ถือว่าที่เคยเคยบ่นๆไปนะครับได้มาหมดในยุคหลังๆของ Sigma นะครับผมตัวนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความคมกันนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายแบบสักประมาณครึ่งตัวแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับมา
ตัวบนเหรอครับ
ครึ่งตัวล่างจะบ้าเลย
ในส่วนของความคมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคมประทับใจแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับสำหรับ Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยผมว่าคมเหลือๆคมตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมก็ใช้ เอฟ หนึ่งจุดสี่ แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วมาตั้งแต่เลนส์ สามสิบห้า Art ยุคแรกๆแล้วครับเมื่อเราลองมา crop ดูรายละเอียดนะครับก็จะเห็นว่ารายละเอียดมาเต็มนะครับมองเห็นรายละเอียดของผิวหรือว่ารายละเอียดของ Contact Lens เนี่ยได้สบายๆเลยไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องความคมของเจ้าตัวนี้นะครับเรามาดู ความคมที่ขอบภาพกับกลางภาพนิดนึงครับว่ามัน drop ลงไปแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือเปิด เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับกว้างสุดเลยนะครับ ถ้าดูจากภาพตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่บริเวณของขอบภาพเนี่ยความคมจะ drop ลงไประดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับที่เคยใช้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดคิดว่าน่าจะ drop มากกว่านี้นะ ตัวนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับในส่วนของความคมขอบภาพครับทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกับ สามสิบห้า จี เอ็ม ดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการเปรียบเทียบนะครับ Sony สามสิบห้า จี เอ็ม เรื่องความคมเนี่ยผมมองว่าใกล้เคียงกันมากครับ คือถ้าไม่ซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า crop ดูอะไรเงี้ยนะฮะ แทบจะไม่รู้เลย ขนาดว่า crop แล้วยังดูค่อนข้างยากมากนะครับ แต่จากภาพที่ crop มาให้ดูเนี่ยผมมองว่า จี เอ็ม คมกว่านิดนึงนะครับ รายละเอียดบางจุดเนี่ยเหมือนจะได้มาเยอะกว่านะครับแล้วมาเปรียบเทียบความคมกลางภาพขอบภาพกันบ้างนะครับ ระหว่าง Sigma Art กับ Sony จี เอ็ม เช่นเคยนะครับ เปิดกว้างสุดนะครับที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับ ความคมที่กลางภาพเนี่ยเมื่อ crop ดูจะเห็นว่าทาง จี เอ็ม เนี่ยจะคมกว่านะครับ รายละเอียดชัดเจนกว่ายังเห็นได้ชัดพอสมควรเลยนะครับ พอเป็นการทดสอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบภาพเนี่ย จี เอ็ม ก็ทำได้ดีกว่าเหมือนกันนะครับ ตามนี้เลยครับ
ก่อนจะไปดูเรื่องถัดไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ZoomCamera กันด้วยนะคะ
ทีนี้นะครับเราจะมาดูการละลายหลังนิดนึงนะครับ การละลายหลังของเลนส์ระยะ สามสิบห้า นะครับ แม้ว่าเปิด เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันก็จะไม่ได้ละลายหายไปหมดอะนะครับ จะยังพอเล่าเรื่องราวได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน จะเห็นได้จากภาพที่ผม insert มาให้ดูนะครับ จะเห็นว่าการละลายหลังเนี่ยเมื่อถ่ายเต็มตัวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะ ยังรู้ว่าสถานที่รอบข้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนการเข้าใกล้แบบขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ละลายมากขึ้นตามสูตรครับผม ในส่วนของ Bokeh นะครับผมมองว่า Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art ตัวนี้นะครับทำได้ดีกว่าเดิมมากขึ้นนะละมุนขึ้นเยอะเลยนะครับดูภาพจากการเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับแทบจะแยกไม่ออกเลยครับว่า Bokeh ตัวไหนเป็นของตัวไหนนะครับสิ่งที่เห็นแตกต่างอย่างหนึ่งเลยก็คือ Bokeh ของ จี เอ็ม นะครับขอบจะมีความฟุ้งละมุนมากกว่านิดนิดนึงนะครับแล้วก็ที่ขอบของ Bokeh นะครับก็จะแทบไม่มีขอบเขียวๆเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของ Sigma Art จะมีนิดหนึ่งนะครับแล้วลองมาดู Bokeh ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแสงอย่างดวงไฟกันบ้างนะครับอย่างแรกที่เห็นนะแม้ว่ายังไม่ได้ซูมเข้าไปดูนะฮะก็จะมีความกลมของ Bokeh ในหลายๆจุดนะครับของทาง Sigma Art เนี่ยจะกลมกว่านะครับอ่ะทีนี้นะครับเรา crop เข้ามาดูนะครับจะเห็นได้ว่า Bokeh มีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับทำได้ดีมากๆทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ลิงเนี่ยผิวหัวหอมเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นทั้งคู่นะครับส่วนความฟุ้งของขอบนะครับทำได้ดีพอๆกันเลยนะครับแต่ในส่วนความกลมนะครับก็จะเห็นว่า Sigma กลมกว่านะฮะผมมองว่า Sigma Art ตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัวเก่ามากๆนะครับในเรื่องของ Bokeh นะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ flare เนี่ยก็มีให้เห็นบ้างนะครับ อย่างภาพตัวอย่างเนี่ย เอาจริงๆนะครับ ตอนผมถ่ายเนี่ยผมก็พยายามเบี่ยงมุมนะเพื่อหากดหา flare นะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ก็เบี่ยงมุมหลบนิดเดียวก็หายไปแล้วครับ ซึ่งในส่วนของ flare เนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับทีนี้เมื่อเราลองเอามาเปรียบเทียบกับ สามสิบห้า จี เอ็ม นะครับ ก็จะเห็นว่า จี เอ็ม เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ แต่แลดูน้อยกว่าทาง Sigma อยู่พอสมควรนะ โดยที่ จี เอ็ม เนี่ยจะเป็น สอง ลูกนะครับ แต่ทาง Sigma Art เนี่ยจะมีลูกเดียวนะ แต่ใหญ่ๆเลยนะฮะ โดยรวมเนี่ยผมมองว่า จี เอ็ม เนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลยสำหรับเลนส์แต่ละตัวนะครับ ก็คือความกระเจิงแสงหรือว่าความฟุ้งนั่นเองนะเวลาเราถ่ายย้อนแสงนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเลนส์เนี่ยมันมี multi-coat ที่ดีหรือเปล่า ฟุ้งหรือเปล่าจากรายละเอียดเมื่อย้อนแสงนะครับประมาณนี้พอเราดูจากภาพตัวอย่างที่ crop แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าทาง จี เอ็ม เนี่ยเก็บรายละเอียดมาได้ดีกว่านะครับ เวลาที่ย้อนแสงนะนะฮะก็ยังฟุ้งน้อยกว่านั่นเองนะครับพูดง่ายๆจะดีกว่านิดนึงนะครับ มาดูนั้นในส่วนของ vignette หรือว่าขอบมืดกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีขอบมืดอยู่พอสมควรเลยครับ คือจริงๆมันก็ตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้วแหละ ด้วยความที่ช่วงเลนส์เนี่ยออกไปทางวายนิดๆนะครับ แล้วก็รูรับแสงที่กว้างนะครับทำให้เห็นขอบมืดพอสมควรเลย ซึ่งวิธีการแก้ก็ไม่ยากนะครับ ใช้โปรแกรมแต่งภาพช่วยลดลากไม่กี่ทีก็หายแล้วครับทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับ จี เอ็ม นะฮะ ถ้าเราลองดูที่ภาพที่เปรียบเทียบนะ จะเห็นได้ว่าไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรเลยครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะว่าเลนส์ออกไปทาง wide เนี่ย ปกติแล้วก็จะมีอาการขอบมืดให้เห็นอยู่แล้วสำหรับเลนส์ที่ออกไปทาง wide แล้ว f กว้างๆนะครับ การออกแบบเลนส์ให้ไม่ค่อยมีขอบมืดในเลนส์ wide f กว้างก็ค่อนข้างจะยากนิดหน่อยนะ ในที่นี้นะครับผมมองว่าพอๆกันเลยนะครับ สองตัวนี้นะครับ แต่เหมือน จี เอ็ม จะทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูการคลาดเคลื่อนของสีบ้างนะครับ หรือว่า ซี เอ แล้วก็ แอล โอ ซี เอ นะครับ คือเรื่องขอบม่วงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีกันแทบทุกตัวแหละ บางตัวก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ บางตัวก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ สำหรับ ซี เอ นะครับ หรือว่าขอบม่วงเนี่ย เราดูรูปตัวอย่างแล้ว ผมว่าไม่เยอะมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็แก้ไขในโปรแกรมแต่งภาพเนี่ย หรือว่าปรับรูรับแสงไปที่ราวๆ เอฟ สี่ ก็หายหมดเกลี้ยงนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกับ จี เอ็ม ที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ จะเห็นได้ว่าทาง จี เอ็ม เนี่ยจะมีในส่วนของขอบม่วงนะครับ ได้น้อยกว่านะครับ ประมาณนี้ การเปรียบเทียบ แอล โอ ซี เอ นะครับ หรือว่า longitudinal chromatic aberration นะครับ หรือว่า ซี เอ ในแนวนอนนั่นแหละนะครับ ปกติการคลาดเคลื่อนแบบนี้นะครับจะไม่เกิดที่จุดโฟกัสนะครับ ถ้า ซี เอ ธรรมดาเนี่ย เราจะดูในส่วนที่เป็นจุดที่เราโฟกัสนะครับ แต่ว่าถ้า แอล โอ ซี เอ เนี่ย มันจะไม่ได้เกิดที่จุดโฟกัสนะครับ มันจะเกิดบริเวณที่หน้าและหลังจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งถ้ามันมีมากไปเนี่ย มันจะทำให้ไม่สะอาดตานะครับ ทีนี้จากภาพเปรียบเทียบนะครับ จะเห็นว่า มีกันทั้งคู่แหละครับ แต่ว่า Sigma Art เนี่ยจะดูมีสีที่แปลกตานะ เพราะว่าปกติก็จะเจอข้างหน้าเป็นสีม่วง ส่วนข้างหลังเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่า Sigma Art ตัวนี้นะครับเป็นสีส้มแล้วก็สีฟ้านะครับ ส่วนการเปรียบเทียบว่าใครเยอะกว่าหรือน้อยกว่านะครับสำหรับสองเลนส์นี้เนี่ยในที่นี้ผมมองว่า จี เอ็ม ทำได้ดีกว่านะครับ จี เอ็ม ดูดูบางกว่านะครับประมาณนี้
โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ทดสอบโฟกัสนะครับ โดยให้น้องเดินเข้าเดินออกนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันครับสองสาม
ความเร็วโฟกัสนะครับเป็นอีกเรื่องที่ไม่น่าห่วงเลยครับ เพราะว่าเมาส์ของ Sony เอ เอฟ เนี่ยเขาปล่อยข้อมูลของเมาส์เนี่ยให้กับเลนส์นอกค่ายได้อย่างอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเลนส์นอกค่ายเนี่ยความเร็วจะไม่ได้หนีจากเลนส์ค่ายมากนะครับ และการใช้งานก็แทบจะไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยครับ ถ้าดูจากวิดีโอตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีโฟกัสหลุดแค่รูปเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยเข้าหมด ในส่วนของความเร็วโฟกัสเมื่อเปรียบเทียบกันนะผมก็มองว่าแทบไม่ต่างกันเลยครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ focus breathing กันบ้างนะครับ อธิบายง่ายก็คือเวลาที่เราโฟกัสใกล้สุดหรือว่าไกลสุดระยะของเลนส์เนี่ยมันจะไม่เท่าเดิม เนื่องจากการขยับของชิ้นเลนส์โฟกัสนะครับ ถ้าดูจากวิดีโอจะเห็นว่าลักษณะเหมือนซูมเข้าซูมออกเลยนะครับ ทั้งที่เลนส์เป็นเลนส์ fix นะ ปกติในภาพนิ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ว่าในวิดีโอเนี่ยเมื่อเวลาเราเปลี่ยนโฟกัสนะฮะในเฟรมเดียวกันเนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัด ซึ่งเท่าที่ดูนะฮะบอกได้เลยว่าทั้งสองตัวก็มีเยอะพอๆกันนะครับในส่วนของ focus breathing นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของ distortion กันบ้างนะครับ หรือว่าความบิดเบี้ยวนั่นเองนะครับสำหรับ Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art ตัวนี้นะครับ จะมีความป่องกลางเหมือนตัว ดี จี เอช เอส เอ็ม เลยนะนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า จี เอ็ม เนี่ยมีความบีบเข้านิดนึงนะอ่าไม่ได้ป่องนะครับ จะบีบเข้าแต่ว่าน้อยมากนะครับ ทาง จี เอ็ม จะชนะไปนะครับ เพราะว่าไม่เยอะเท่านะครับเรามาเปรียบเทียบเรื่องราคากันบ้างนะครับ คือในส่วนของ Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art ตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสำหรับเลนส์เกรดขนาดนี้นะครับ หากคุณต้องการความสุดของ จี เอ็ม นะครับ คุณต้องจ่ายถึง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่า ห้าหมื่นทอนสิบ บาทนั่นเองนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าห่างกันอยู่เยอะอยู่นะ มาถึงข้อสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับ โดยรวมนะครับผมมองว่าเลนส์ Sigma สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆตัวหนึ่งในช่วง สามสิบห้า มิลในท้องตลาดเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีกว่าตัวเดิมในหลายๆด้านนะครับ ที่สำคัญนะครับ ขนาดเล็กลงแล้วก็เบาลงมากๆนะครับ ส่วนความคมเนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วครับ เราแทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องความคมกับเลนส์ Sigma Art แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็คมหายห่วงนะครับ ใช้งานใช้การได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนเรื่องจะตินะผมก็ไม่รู้จะติอะไรนะ เพราะภายนอกก็ให้มาครบๆนะครับ ส่วนคุณภาพเนี่ยผมว่าก็ดีกว่าตัวเก่าด้วยนะครับ ถ้าเทียบคุณภาพกับราคานะครับ ผมว่าเลนส์ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แน่นอนนะครับ หากต้องการที่จะซื้อมาครอบครองนะ จริงอยู่นะครับว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราไปเทียบความสุดแบบสุดๆแบบ จี เอ็ม เนี่ยอย่าลืมว่ามันต่างกันน้อยมากๆนะครับ แต่กับราคาที่ต้องจ่ายกันเกือบ สองหมื่น น่ะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเทียบคุณภาพกับราคานะครับผมว่าเลนส์ Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ DG DN Art ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดแน่นอนครับ หากจะซื้อมาครอบครองนะครับ สุดท้ายฝากไว้นิดเดียวนะครับ ถ้าคุณอยากจะสุดและทุนทรัพย์ของคุณไม่มีปัญหานะครับ ไป จี เอ็ม แต่ถ้าคุณอยากคุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปนะครับ Sigma Art ครับ เป็นคำตอบครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sigma สามสิบห้า DG DN ตัวนี้ครับ
ใครสนใจหรือมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย